สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูระดับอนุบาลสองกับกิจกรรมภาษาไทยแสนสนุกอีกแล้วค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระ อันนี้คือสระอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ สระแอนั่นเอง และในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับสระเอไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะ อ่านและสะกดคำที่ผสมด้วยสระเอได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนคำที่ผสมด้วยสระเอกันค่ะ หอหีบ ออกเสียงว่าหอ หอ เอ เห อ่านว่าเห ขอไข่ ออกเสียงว่าขอ ขอ เอ เข อ่านว่าเข งองู ออกเสียงว่างอ งอ เอ เง อ่านว่า เง ตอเต่า ออกเสียงว่าตอ ตอ เอ เต อ่านว่า เต ตัวสุดท้าย สอเสือ ออกเสียงว่าสอ สอ เอ เส อ่านว่าเส
เมื่อเด็กๆได้ทบทวนเรื่องสระเอกันไปแล้วนะคะ สระเอจะยืนอยู่ขาเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองเรียนรู้เกี่ยวกับสระแอตัวใหม่กันค่ะ อันนี้คือหน้าตาของเจ้าสระแอนะคะ จะมีสองขา แบบนี้นะคะ จะแตกต่างกับเจ้าสระเอเพราะว่าสระเอจะมีหนึ่งขา สระแอออกเสียงว่าแอ สระแอออกเสียงว่าแอค่ะ สระแอเป็นสระเสียงยาว เด็กๆลองออกเสียงพร้อมกับคุณครูนะคะ แอ อีกครั้งค่ะ แอ เก่งมากค่ะ สระแอนะคะ จะต้องอยู่ข้างหน้าของเจ้าพยัญชนะเสมอ เด็กๆจำไว้นะคะ สระแอต้องอยู่ข้างหน้าของเจ้าพยัญชนะนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองฝึกอ่านคำที่ผสมสระแอพร้อมกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปลองฝึกอ่านคำที่ผสมสระแอกันค่ะ
คำแรกนะคะ กอ แอ แก อ่านว่าแก จอ แอ แจ อ่านว่าแจ ดอ แอ แด อ่านว่าแด ตอ แอ แต อ่านว่าแต อ แอ แอ อ่านว่าแอ ขอ แอ แข อ่านว่าแข ถอ แอ แถ อ่านว่าแถ สอ แอ แส อ่านว่าแส หอ แอ แห อ่านว่าแห งอ แอ แง อ่านว่าแง นอ แอ แน อ่านว่าแน มอ แอ แม อ่านว่าแม ยอ แอ แย อ่านว่าแย วอ แอ แว อ่านว่าแว หลังจากที่เด็กๆได้ฝึกอ่านคำที่ผสมสระแอไปแล้ว คุณครูก็มีใบกิจกรรมไปให้เด็กๆได้ฝึกอ่านอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาลองฝึกอ่านกันก่อนค่ะ กอ แอ แก อ่านว่าแก ดอ แอ แด อ่านว่าแด บอ แอ แบ อ่านว่าแบ ปอ แอ แป อ่านว่าแป คอ แอ แค อ่านว่าแค ชอ แอ แช อ่านว่าแช นอ แอ แน อ่านว่าแน พอ แอ แพ อ่านว่าแพ มอ แอ แม อ่านว่าแม รอ แอ แร อ่านว่าแร ทอ แอ แท อ่านว่าแท วอ แอ แว อ่านว่าแว ขอ แอ แข อ่านว่าแข ถอ แอ แถ อ่านว่าแถ ผอ แอ แผ อ่านว่าแผ หอ แอ แห อ่านว่าแห ฉอ แอ แฉ อ่านว่าแฉ สอ แอ แส อ่านว่าแส
หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำที่ผสมสระแอกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆนะคะ หมั่นทบทวนบ่อยๆอย่างสม่ำเสมอ ฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอที่เด็กๆอ่าน ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของเรา ให้คุณครูและเพื่อนๆรับชมด้วยนะคะ ค่ะ คุณครูก็ขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคน หวังว่าเด็กๆคงจะตั้งใจอ่าน และสำหรับวันนี้คุณครูระดับอนุบาลสองก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า สวัสดีค่ะ